สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยวชาแนลแล้วเนาะค่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวกะ รอนวดลูกค้าอีกคนนึงเปรี้ยวก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ก็เป็นทรงสิเมื่อยๆแหน่เด้อค่ะก็อย่าได้ถือสา อันเฮ็ดงานเปรี้ยวบ่ได้แต่งหน้านะคะเปรี้ยวอยากให้มันดูเรียบร้อยที่สุดนะคะท่านผู้ชมอาจจะดูโทรมๆแหน่เด้อค่ะ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมวันนี้เนาะค่ะเปรี้ยวก็จะมาพูดถึง พี่สาวคนไทยคนนั้นเนาะค่ะ ที่สามีเพิ่นเสียนะคะแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเพิ่น เพิ่นก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดดีนะคะเพิ่นก็เลยโทรมาปรึกษาเปรี้ยวนะคะ เอาเป็นว่า ก่อนที่เปรี้ยวจะเข้าเรื่องนี้เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาเขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารัก ให้เปรี้ยวได้อ่านนะคะผิดพลาดสิ่งใดอย่าได้ถือสานะคะ วันนี้เปรี้ยวก็จะมาพูดถึงพี่คนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพิ่นนะคะย้านในการคบผู้ชายคนใหม่เนื่องจากว่า ผู้ชายคนนี้ อัน <laughs> เปรี้ยวตื่นเต้นนะคะเปรี้ยวกำมือไว้ ผู้ชายคนนี้ ไม่คล้ายๆว่าผู้ชายคนนี้เขาดูดีจนเกินไปนะแม่ค่ะท่านผู้ชม อายุน้อย ก็เฮ็ดให้ย้านว่าเขาสิมาต้มมาตั๋ว เขาดูดีกะว่าเขาดีเกินฐานะเจ้าของ ท่านผู้ชมคะอิหยังก็ซ้ำมันดีมัน perfect หลายผู้ใดเขาก็ย้านแม่นบ่คะ แล้วการที่พบเจอกันของคู่นี้ก็ เพิ่นบอกให้ฟังนั่นแหมค่ะ <laughs> เปรี้ยวก็อยากหัวท่านผู้ชมเปรี้ยวก็ขออภัยนะคะ เปรี้ยวอยากหัวแล้วเปรี้ยวเอ็นดูในความคิดของเพิ่นนั่นแหมค่ะ อัน ย่างฮ้องไห้ไปนำทางหิมะก็ตกเพิ่นว่านั่นน่ะ บาดนี้เพิ่นย่างไปซนเขาของก็เหี่ยละเกะละกะไปตามทางนั่นแหมค่ะท่านผู้ชม เขาก็ซอยเก็บนะคะท่านผู้ชม เขาก็ตกใจล่ะ เขาก็เลยถามว่าเจ้าเกิดอิหยังขึ้น เป็นหยังเจ้าคือไห้ เล่าให้เขาฟังว่าผัวฉันตาย ฉันก็เลยไห้นะ แล้วก็เว้าปกๆปกๆไปจั่งซั้นน่ะเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ผู้ชายคนนี้ถืกชะตา ก็คงจะถามนะ พักอยู่ไส เฮ็ดงานอยู่ไส นั่นล่ะค่ะ เขาก็เลยได้คบ ได้คุยกัน แล้วก็ได้เว้ากันนั่นล่ะค่ะ แต่เปรี้ยวน่ะ เพิ่นมาปรึกษาเปรี้ยว แต่เปรี้ยวน่ะเป็นคนมักยุให้คนมักกัน เอาเว้าง่ายๆซะท่านผู้ชม เปรี้ยวเป็นคนที่บ่อยากให้ผู้ใดอยู่ในความทุกข์ เปรี้ยวอยากให้คนมีความสุข เปรี้ยวอยากให้คนน่ะเจอสิ่งดีๆ เนื่องจากว่าตัวเองเคยผ่านสถานะเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกนะคะท่านผู้ชม แค่อากาศเห็นบ่คะ มื้อนี้มืดครึ้มไปหมดนะคะ ฝนตก มื้อวานนี่แดดออก มื้อนี้ฝนตกมืดครึ้มหนาว เหมือนจะเป็นไข้ คือเฮาอยู่นี่มาโดนแล้วเฮารู้สึกว่ามันเศร้า มันเครียดนะคะ ถ้าเฮาเห็นผู้ใดทุกข์ เฮาก็บ่อยากให้คนนั้นทุกข์ เฮาผ่านทุกสถานะมาหมดนะคะ ก็เลยอยากหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กัน อยากเป็นกำลังแรงใจให้คนจั่งซี้นะคะ ถามว่าตัวเองเก่งบ่ บ่ค่ะ เอาความผิดพลาดของตัวเอง เอามุมมืดของตัวเองมาขัดเกลาตัวเอง แล้วก็อยากขัดเกลาเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวเองนะคะว่า คนเฮาบ่ได้ดูแย่เสมอไป คนทุกคนนะคะ มีความสวยในแบบของตัวเอง มีความเก่ง มีความฉลาดในทุกๆอย่าง คนทุกคนจะเก่งแล้วก็จะถนัดคนละอย่างนะคะ ดังนั้นเฮาจะมองบ่เห็นตัวเองนะคะ นอกจากว่าเพื่อนเท่านั้นที่จะมองเห็นจุดดีหรือว่าจุดเด่นหรือว่าจุดบกพร่องของเฮานะคะ ดังนั้นเพื่อนถึงจะต้องช่วยกันเวลาที่เพื่อนต้องการความช่วยเหลือแม่นบ่คะ นั่นแหละค่ะ ในความคิดของเปรี้ยวตอนนั้น ตอนที่เพิ่นมาปรึกษานะคะ ว่าผู้ชายคนนี้อายุน้อยจนเกินไป แล้วเขาก็หล่อดูดีจนเกินไป เพิ่นบ่กล้าที่สิคบ เปรี้ยวเลยบอกว่าให้ถิ่มคำว่าอายุนะคะ ลืมเก็บอายุไว้ซะ ให้ขอร้องคำว่าอายุอย่าเว้าดุหลาย เก็บไว้ก่อน ถ้าคุยกันแล้วรู้เรื่อง บ่จำเป็นว่าเขาจะเป็นคนประเทศใด คบไว้ก่อน ถ้าดีแล้วค่อยสานสัมพันธ์กัน ไปว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยตัดสินใจนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็เลยชวนเพิ่นไปหาแม่เขา ไปหาครอบครัวเขา พาไปเปิดตัวเป็นเพื่อน แล้วก็อยากให้เรียนรู้ครอบครัวเขานะคะ ว่าเขาเฮ็ดกิจการอิหยัง เขาเฮ็ดงานอิหยัง อยากเป็นเพื่อน แล้วก็ชอบในความซื่อของเพิ่น เพิ่นเป็นคนเว้าตรงนะแหมค่ะ แล้วก็เพิ่นเป็นคน แม่นี่ลาวเป็นคนมักเว้าหัวนัวม่วน เพิ่นเป็นคนบ่ เพิ่นอยากไห้เพิ่นก็ไห้ออกมา เพิ่นอยากเว้าเพิ่นก็เว้า เพิ่นก็มีแต่เสียงหัวเราะส่วนมากอยู่กับเพิ่นน่ะค่ะ เพิ่นเป็นคนบ่ค่อยซีเรียส เว้าก็เว้า ผู้ชายอยู่นำเขาก็เลยมัก เขาก็เลยม่วน เขาก็เลยมีความสุข แล้วก็เลยอยากคบกับเพิ่นเป็นแฟน พอคบกันท่านผู้ชม เขาก็ไปมาหาสู่เนี่ยค่ะ พาไปกินข้าว พาไปหาครอบครัวของเขา เขาดูแลดีหลายก็ย้านเด้บัดนี้ค่ะท่านผู้ชม โอ้ย เว้าก็เว้าซะ เพิ่นอายุ 60 นะคะท่านผู้ชม 62 เนาะค่ะ เพิ่นก็ย้านผู้บ่าวเด็กน้อยมามักลาว ลาวก็เลยถามเด็กน้อยนะคะว่า ให้ฉันถามเธอแหน่ ฉันสงสัยอีหลี เป็นหยังเธอหนุ่มแน่น เธอหน้าตาก็ดี งานการก็ดี เป็นหยังจึงมาเอาผู้เฒ่าคือฉัน เพิ่นว่านะคะ ผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกว่า เว้าก็เว้าซะ ฉันบ่อยากเอาคนที่เด็กกว่านี้ เพราะว่าฉันย้านคนอื่นมาแย่ง ฉันว่าเธอเนี่ยเหมาะสมกับฉันที่สุดแล้ว เพิ่นก็เลยว่า น้องเปรี้ยว อันนี้ตกลงเพิ่นย้องพี่หรือว่าอิหยัง <laughs> ท่านผู้ชมคะ เปรี้ยวพ้อวิดีโอนี้เปรี้ยวขอหัวเราะเด้อค่ะ เป็นอิหยังที่แบบว่าเปรี้ยวเอ็นดูในความคิดของเพิ่นน่ะแหมคะ เพิ่นทำตัวบ่ถูกแล้วแบบ การที่เพิ่นจะคบผู้ใดสักคนหนึ่งจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็ถูกคนนินทา เพิ่นก็ถูกคนพูดถึง บ่ว่าจะเป็นเรื่องอายุ บ่ว่าก็บ่เจียมโต แล้วก็สามีก็เพิ่งเสีย สิฟ้าวไปไสจั่งซี้น่ะแหมคะ มันก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นรู้สึกว่าสับสน เพิ่นรู้สึก เพิ่นทำตัวบ่ถูก เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด เปรี้ยวก็เลยว่าจั่งซี้ ยาย เจ้ารู้บ่มื้อใดเจ้าสิมีชีวิตอยู่ฮอดมื้อใด บ่ บ่รู้ เจ้าเห็นบ่ว่าสภาพแวดล้อมทุกมื้อนี้ โรคภัยไข้เจ็บก็หลาย เฮายังบ่รู้เลยว่าเฮาสิมีชีวิตรอดบ่ อันโอกาสที่มาหาเฮาเนี่ย อันใดคือความสุขของเจ้าของ เจ้าต้องรีบคว้า อย่าว่าหนูสอนเด้อ ถึงหนูสิเป็นเด็กน้อย หนูผ่านมาหมดความทุกข์ความสุข พยายามอย่ามองอิหยังเฮ็ดให้ตัวเองเป็นทุกข์ อิหยังที่มีความสุขตอนนี้ให้รีบคว้า ให้รีบทำ ลองคบเบิ่ง ถ้าคบเบิ่งแล้ว อาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่ง ถ้าบ่คือก็ถอยห่างแล้วก็เลิก ลองทำสิ่งที่เราไม่ถนัด หรือลองทำสิ่งที่เราไม่เคย ออกนอกกรอบ แล้วเราจะค้นพบว่าจริงๆ แล้วตัวเราต้องการอิหยัง เรามีความสุขกับสิ่งนี้บ่ เราชอบสิ่งนี้บ่ ความรักก็คือการซื้อหวย ถูกหรือผิดก็ยังดีกว่าที่เราบ่ได้คิดที่สิลอง แล้วเรื่องของอนาคตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แค่ให้ปัจจุบันเรามีความสุขเท่านั้นพอ นี่คือความคิดของเปรี้ยว เพิ่นก็เลยตัดสินใจนะคะท่านผู้ชมว่า เอาวะ อายุเป็นเพียงตัวเลข น้องเปรี้ยวมันบอก แล้วน้องเปรี้ยวมันบอกว่าให้เอาอายุเสี่ยงไว้ เพิ่นก็จำคำที่เปรี้ยวบอกนะคะท่านผู้ชม เพิ่นน่ารักมากเลย แล้วมาติดตามตอนต่อไปค่ะท่านผู้ชมว่าชีวิตเพิ่นสิเป็นจั่งใด ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ บ๊ายบาย